Lesson 11. What do you like? What do you like? Conversation. Conversation. Listen and look. Listen and look. I like juice. I like juice. What do you like? What do you like? I like cake. I like cake. What do you like, Coco? What do you like, Coco? I like cheese. I like cheese. Cake. Cake. Ice cream. And noodle. And noodle. Look ants. Look ants. Ouch. Ouch. I don't like ants. I don't like ants. Let go. Let go. Lesson 11 บทเรียนที่ 11 What do you like? ท่านชอบอะไร What หมายถึงอะไร Like หมายถึงชอบ You หมายถึงคุณหรือท่าน What do you like? Conversation. Conversation. การสนทนา Listen and look. Listen ฟัง and และ look หมายถึงดู I like juice. ฉันชอบน้ำผลไม้ What do you like? คุณชอบอะไร หรือว่าท่านชอบอะไร I like cake. ฉันชอบเค้ก What do you like โกโก้ คุณชอบอะไรคุณโกโก้ I like cheese. ฉันชอบเนยแข็ง เค้ก ขนมเค้ก ไอศครีม ไอศครีม and noodle and หมายถึงและ ไอศครีมและขนมหรืออาหารที่เป็นเส้นยาวๆ หรือว่าก๋วยเตี๋ยว Look ants. ดูมดสิ Ouch เป็นคำอุทานแสดงความเจ็บปวด Ouch. I don't like ants. ฉันไม่ชอบมดเลย Let's go. ไปกันเร็ว ไปกันดีกว่า แบบทดสอบท้ายบทเรียน ข้อ 1 จูดหมายถึงอะไร จูดหมายถึงอะไร ข้อ 2 เค้กแปลว่าอะไร เค้กแปลว่าอะไร ข้อ 3 ants แปลว่าอะไร ants แปลว่าอะไร ข้อ 4 cheese แปลว่าอะไร cheese แปลว่าอะไร ข้อ 5 คำในข้อใดอ่านว่าไอศครีม คำในข้อใดอ่านว่าไอศครีม เฉลยแบบทดสอบท้ายบทเรียน